อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เคอรี่มาส่งของนะครับ สั่งเหรียญมา ก็เดี๋ยววันนี้ จะไปเปิดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นยังไงก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดที่มือ save ไปก่อนครับ ช่วงนี้เราไว้ใจอะไรไม่ได้ ต้อง save ตัวเองเอาไว้ก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูแลตัวเองดีกว่า ครับผมเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเคอรี่มาส่งของนะครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือยังไงช่วงนี้ก็ต้อง save ตัวเองหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเกิดยังไงนะครับ เพราะว่าการ save ตัวเองเนี่ยดีที่สุดครับ ไปรอให้คนอื่นช่วยช่วยไม่ได้นะครับ เราใช้ตัวของเราเองเนี่ยครับ ดีที่สุดก็นี่นะครับ ก็เป็นของที่ครูโด่ง สั่งมานะครับ นี่ก็อยู่ในในถุงนี้แล้วนะครับ ใส่ถุงมาให้อย่างดีเลย ซึ่งเมื่อวานนี้เคอรี่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ครูโด่งสั่งมา ทั้งหมดอยู่ ห้าสิบสอง เหรียญนะครับ ห้าสิบสอง เหรียญ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทครูโด่งก็ให้ไปแล้วก็รวมค่าส่งนะครับ หนึ่งพัน บาท ห้าสิบสอง เหรียญ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วเหรียญนี้ก็ตกเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทเฉลี่ยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งสั่งมานั้นมีอะไรมาบ้าง แต่ว่าเหรียญที่อย่างที่บอกนะครับ เหรียญที่ครูโด่งสั่งมาก็เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญก็จะมีราคาที่แตกต่างกัน แล้วก็พูดง่ายคืออยู่ที่พศด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง แล้วก็ครูโด่งจะมาบอกนะครับว่า เป็น ราคาเท่าไหร่นะครับที่ครูโด่งได้มาแต่เหรียญ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหรียญที่ครูโด่งได้มาถือว่าราคาค่อนข้างถูกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้สองห้าห้าสี่ โอ้มีเหรียญห้าบาทด้วย เอ้ครูโด่งไม่ได้สั่งเหรียญห้าบาทนะ อันนี้ ไปทีละเหรียญเลยนะครับ นี่ครับผม อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญช่วงนี้เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าลำดับหนึ่งถึงลำดับสิบนี่ราคาขึ้นมานะครับ แล้วก็ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมีแบบนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เก็บได้ก็เก็บเก็บไม่ได้ก็จะจำหน่ายให้ครูโด่งก็ได้นะครับแต่ก็บอกว่านะครับว่า เหรียญที่ครูโด่งได้มาโอ้นี่มีปีสี่สองถือว่าเหรียญสวยด้วย สี่ ได้มาทั้งหมด 52 เหรียญนะครับ แล้วก็ถือว่าไม่แพงที่ครูโด่งเคยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า ครูโด่งเป็นคนสะสมนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เงินเดือนออกครูโด่งก็จะ อันไหน ราคาไม่แพงไม่แรงครูโด่งก็จะซื้อเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเรามันเป็นนักสะสมเนาะแล้วก็เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวห้า เลยนี่ห้าสี่ ครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญห้าบาทนี่คาดว่าอ๋อแถมมาปีสามหนึ่งปีแรกนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทนี่เป็นเหรียญปีแรกนะครับปีแรกของ อ่าเหรียญห้าบาทที่เปลี่ยนรุ่นนะครับจาก ที่เป็น เหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับมาเป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเหรียญ เหรียญแรกนี่นี่นี่ปีสามหกนะครับที่ครูโด่งได้มานะครับปีสามหกนี่ครูโด่งได้มาอันนี้ถือว่าเป็น ปีสามหกนี่ถือว่าเป็นเหรียญ ตัวติด ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับลำดับที่สิบเอ็ดผลิตมาสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญ นี่ครับผมแต่ว่าก็เป็นปีลึกๆอันนี้ราคาสิบห้าบาทนะครับครูโด่งก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญ อีกปีหนึ่งนะครับอันนี้ปีนี่สูงๆนี่ปีห้าสี่ ห้าสี่นี่ครูโด่งก็ได้มาสิบห้าบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับปัจจุบันนี้ถือว่าถูกสิบห้าบาทเพราะว่าที่ครูโด่งเห็นก็ยังเคยมีการ ขายกันนะครับตกเหรียญนึงก็อยู่ยี่สิบบาทนะครับเหรียญนึงยี่สิบบาทปัจจุบันนะครับยี่สิบบาทบ้างสามสิบบาทบ้างแล้วแต่สภาพนะครับแต่ว่าเจ้านี้ครูโด่งก็คือเราก็เป็นลูกค้าประจำกันเนาะแล้วก็ครูโด่งซื้อมาแบบเหมาด้วย แล้วก็เหรียญนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี่ถือว่าเป็นเหรียญตัวติด ผลิตน้อยลำดับสี่นะครับผลิตมาเพียงแค่หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญสำหรับเหรียญพวกนี้นะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าเหรียญพวกนี้เวลาผลิต ออกมาเนี่ยเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยถือว่าน้อยมากๆถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนเนี่ยหนึ่งล้านนี่ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสหายได้ในระบบหมุนเวียน นี่ครับผมสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี่ซื้อมาสามสิบบาทเองนะครับสามสิบบาทกว่าๆที่คุยกันนะครับแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยถือว่าเป็นตัวติด ผลิตน้อยลำดับสิบผลิตมา เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ เหรียญนี้นะครับ นี่ เหรียญนี้ได้มาอยู่ที่ยี่สิบบาท ไหมครับก็จะมีมากบ้างในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบสี่นี่เป็นตัวติดผลิตน้อยลำดับแปดนะครับ ลำดับแปดก็ได้มายี่สิบห้าบาทแต่ว่าได้มาเพียงแค่สามเหรียญ นี่ครับผมต้องขอขอบคุณพี่ นัทนะครับพี่นัท ที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับส่งมาให้ก็ครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเนาะ ส่งสองพันห้าร้อยนี่ครับผมห้าสิบสาม ยี่สิบบาทกว่าๆเองยี่สิบบาทยี่สิบห้าก็ถือว่าไม่แรงนะครับ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยแกะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วนี่ห้าสิบสองเหรียญนะครับ ห้าสิบสองเหรียญ แล้วก็ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะครับก็นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าไม่แพงนะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาท ห้าสิบสี่เนี่ยครูโด่งจะมีร้อยกว่าเหรียญแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับได้มาเหรียญละสิบห้าบาท ก็อย่างที่ว่าแล้วครับเก็บเอาไว้นะครับ วันหน้ามีกำไรก็ดีไม่มีก็ไม่ว่ากันอันนี้ปีสามหกนะครับ อันนี้ปี สี่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็สองพันห้าร้อยสี่สิบอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับว่าเหรียญทุกเหรียญมีตอนนี้เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับมากกว่าหน้าเหรียญ ครูโด่งเคยบอกเอาไว้ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าวันหน้าจะมีราคาตอนนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยครูโด่งซื้อถูกครูโด่งเคยบอกแล้วครับว่าเก็บเหรียญ ถ้าเก็บเก็บเหรียญสิบบาทไว้ก่อนเพราะว่าเหรียญสิบบาทผลิตน้อยกว่าเหรียญห้าบาทเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคามันจะขึ้นมันจะขึ้นได้ง่ายกว่า นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ครูโด่งนำมาให้ดูนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างขอบคุณพี่นัทอีกหนหนึ่งนะครับพี่นัทอีกหนหนึ่งที่ส่งเหรียญมาแล้วก็ราคาไม่แพงไม่แรงด้วยก็พอยอมรับได้นะครับ บางคนจะมาขายเหรียญหนึ่ง สองร้อยบ้างสามร้อยบ้างถ้าไม่ใช่เหรียญ ยู เอ็น ซี นี่ยังไม่ถึงนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครั บ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ